ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตาม ตะปองจนครบ หนึ่งบรรลุ หนึ่งพัน คนไปแล้วนะครับผม ก็ ขอบคุณครับ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี ก็ขอบคุณทุกแรงใจทุกการคอมเมนต์ ทุกการติดตามและการรับชมนะครับผม ที่ทำให้ตะปอง เกิดได้นะครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากครับผม ครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ พามาตกปลานะครับ ช่วงนี้ วันนี้ก็จะมาตกปลาบ่อครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ ฟาร์ม ณัฐกรฟาร์มหนูนานะครับ ก็จะมีการเลี้ยงปลาเลี้ยงหนู มีควายมีอะไรนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างผสมผสานกันไปครับ ก็ในบ่อนี้ก็จะเป็นพวกปลานิลกับปลา ทับทิม <laughs> โอ้คิดนะอ่ะครับผม เดี๋ยว เรามาตกกันเลยครับ เหยื่อก็ใช้เป็น ไฮเกรดผสม แยมปัง ลำเมยเคียวนะครับ โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปลงมือกันเลยครับ นี่ครับผมอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคันแบบมีรอกนะครับผม ก็มีใส่ ตะกัวสายหน้า มีทุ่นนะครับ ไป จะตกกันเลยครับผม ข้างหน้านี้เลย ไปครับผมเหยื่อ ไม้แรกพร้อมครับ ลุยครับผม โอ้ย ตกใกล้ๆอ่ะ ใกล้ๆก็ลองดูก่อน <laughs> มีตัวมากิน ปลายคันเริ่มมีกระตุกแล้วครับผม ไม่โดนครับ เปลี่ยนสีทุ่นใหญ่หน่อยนะครับ ทุ่นเล็กก็จม ทุ่นใหญ่นี่แหละลอยเห็นดิ ทุ่นเริ่มมีอาการแล้วครับเริ่มวิ่งแล้ว โอ้ยทุ่นจม ไม่โดนครับ ไม่โดนครับผม ไปแล้วครับ โอ้ คืออะไรทำไมวัดไม่ติด ทุ่นตังแล้วครับผม ตังแล้วครับพายัง จะพายัง จะไปยัง ไปยัง โดนครับ โอ้ มาแล้วครับผม มาแล้วครับผม มาแล้วครับตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกเป็นปลานิลนะครับผม โอเคครับใส่สวยๆเลย ไปครับ เราติดตามชมต่อต่อไป ติดปากบนเลยครับ โอเค เก็บครับ ใส่แบบไม่มีตะกั่วอะไรเลยนะครับ มัดลูกมูล ใส่สต็อปเปอร์บนล่าง แล้วก็ใส่ทุ่นครับผม โดนเลย รอดูครับว่าจะมีกินอีกไม่มี ไปไม่ไป อยู่ได้ไหม อยู่ได้ไม่ได้ นอน หืมคืออะไรนอน เอ้า มันเหมือนลากหนีปลาน้อยนะครับผม นี่โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ยมีไซส์ โอ้ เฮ้ย มาแล้วครับมาแล้วไอ้ยะ เดี๋ยวดึงโอ้ยตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ยตัวใหญ่ครับ เปิดตะลิง เปิดตะลิงไปเลย โอ้โหโอ้โห อีกหนึ่งตัวครับเพื่อความปลอดภัยครับผม อืม ครับนี่ แจ๋ว ใสสวยๆเลยครับตัวนี้ ฮ่า เก็บครับ เอา เอาแล้วครับ เอาแล้วตัวนี้เอาไว้แท้เหี่ยวลงไปปุ๊บ โอ้ ไม่โดนครับ ตัวเล็กก็มาเยอะเลยนะครับ ตีปลาช่อนมั่งอะไรมั่งไป เรื่อยเปื่อย เอาแล้วครับ เอาแล้วตัวนี้เอาไว้แท้เหี่ยวลงไปปุ๊บ โอ้ ไม่โดนครับ ครับโยนไปปุ๊บนะครับ ลากทุนไปโน่นเลยครับผม เอาไงเอาไง โอ้โห ลากจากข้างไปใน ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ พาทุนจูดเลยครับ วิ่งนะครับไม่ดึงลง ปล่อยไปสายไปเรื่อยๆเอา ปล่อยสายไปเรื่อยๆเอาเอาแล้วครับตอนนี้ จะดึงลงไม่ดึง ดึงลงไม่ดึง ดึงปึ๊บซับปั๊บ ลงปุ๊บซับปั๊บนะครับ เอาไง เอาไง ยังครับ ยัง ยังอยู่ ยังอยู่ โดนแล้ว โดนแล้ว อืม อืม ตัวไม่ค่อยโตครับตัวนี้ มาอีกหนึ่งตัวครับ ตอนเย็นๆ โอเคเก็บครับ ลงไปเมื่อกี้เอาอีกแล้วครับ ถอยหน้าถอยหลังอีกเหมือนเดิมครับผม โดนครับ โดนครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ โอ้ โอ้ยเอาแล้วครับ ตัวใหญ่ครับผมเปิด มาแล้ว มาอีกหนึ่งตัว โอ้ตัวบักเอฟเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวครับ ตัวสวยๆอีกหนึ่งตัวครับผม อ่า โอ้ เกินเข้าไป นิดนึงเลยนะครับ ตัวนี้กินจริงกินจังนะครับนี่ แล้ว ลงปุ๊บ เอาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวปล่อยมันดึงนานๆกัน แค่ตอดๆนะครับ โอ้ย มันทำไมลีลาเทระ หมดเหยื่อ ไปสรุปผลงานกันครับผม ครับนี่ ผลงานวันนี้ครับ ตัวใหญ่ๆแบบนี้สองตัวเลยนะครับนี่ แล้วก็ตัวเล็กสองตัวครับ ก็ จะซื้อ น้องมันหมดเลยนะครับ ก็เป็น บ่อที่เขาทำส่วนผสมนะครับ ก็ขอบคุณฟาร์มโนณัฐกรนะครับผม ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำครับ ถ้าไม่งั้นก็ไม่คงไม่มีคลิปนี้เกิดขึ้น แต่ก็ ตะปองก็มีข้อผิดพลาดหลายอย่างครับในการตกปลาครั้งนี้ ก็เดี๋ยวเอาไว้ ปรับปรุงแก้ไขกันไปเรื่อยๆครับผม ครับครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตะปองกันด้วย ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับไป บ๊ายบาย เจ๋วครับ น้ำยาต้องมาแล้วครับ ยื้อย่างครับย่างย่างเกลือ ไปเก็บ